สวัสดีครับ อยู่กันที่ร้านข้ามขอบอุปกรณ์ตกปลาครับ วันนี้นำเสนออะไรคุณไม้
Shimano Nexave ครับตัว
Shimano Nexave
2021 ครับ
ตัว 2021 มาแค่ 2 เบอร์นะ
ขับมาออกมา
2 เบอร์คือ 2,500 กับ
ครับ
3,000 แล้วก็แยกออกไปเป็นรอบสูงกับรอบปกติ
มี ใช่ ใช่เลยครับ
นะฮะ เป็น Shimano Nexave บอกเลยว่าเป็นประกันของอะไรคุณไม้
มอกกะลีครับ
มอกโกลี่นะครับมอกโกลี่ นะฮะ ที่เห็นอยู่นะตัวนี้ก็คือเบอร์ 2,000 มี 2,000 นะฮะ นี่ใกล้ๆ
2,500สิครับ 2,500ครับ
2,500 พูดไม่จบ
ไม่ใช่ 2,000
พูดไม่จบ นี่
<laughs>
<laughs> Nexave 2,500 นะครับ กับ Nexave 2,500 HG ดูนะครับความต่างของเขาถ้าธรรมดาธรรมดา รอบ 5 ถ้า HG รอบ 6.2 นะครับ อ่ะเราจับงี้ เอาให้มันโดนไฟเข้ามา นี่ อันนี้ 2,500 นะครับ ตัวนี้ก็คือ 2,500 HG 2,500 HG ตามมาด้วยเบอร์ C 3000 C นี่ของ Shimano จะย่อมาจากคำว่า Compact
ใช่คือ body เท่ากับ 2,500
body เท่ากับ 2,500 แต่จะต่างกันที่ spool การจุสาย
spool กับ knob แล้วก็ knob
กับ knob ครับ
ครับ
knob เบอร์ 3,000 knob เบอร์ 3,000 นะฮะ นี่ จะเป็น knob ลักษณะทรงตัว T Nexave C 3000 รอบก็อยู่ที่ 5.0 ตามมาด้วย Nexave C 3000 HG HG ก็จะเป็นรอบ 6.2 นะครับ 6.2 knob เบอร์ 3,000 ก็จะเป็นทรงนี้ Nexave สีบอกเลย
Next save next save
Nexave
อ่า
Nexave Nexave
next save next save
Nexave อ๋อ Save นี่คือ XA
<laughs> มัน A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  V E กับ A
AVEF
อ่า
อ๋อ Next F
next A
อ้าว เราพูดถูกกันนะ
ตอนนี้ถูกแล้ว
อย่าเถียงฝรั่งนะ ฝรั่งคนอังกฤษนะ Next Save Next F
next save
Next Save อ๋อ Save เลย
เออมันตัว
Safety อ่ะ
X กับตัว S มันใกล้เคียงอะ
Next Save นะครับ Next Save นะ อ่ะ มาดูเบอร์ 2,500 กันก่อน
ครับ
ปึ๊บเลื่อนไปเลื่อนไป เบอร์ 2,500 เป็นไง ลองค่อยๆหมุนรูปทรงหน้าตาให้ดู
โอ้ สวยงามครับ
มีสวิตช์วันเวย์ไหม
ไม่มีครับ
สวิตช์การตีกลับไม่มีแล้วนะครับ รุ่นนี้นะครับ แขนเป็นไร
แขน robot แขน LU ครับ
แขน robot แขนเกลียว แขนเสียบครับ
อันเสียบครับ
แขนเสียบ แขนเสียบนะครับ อ่ะ ค่อยๆหมุนเลย สวยมาก สวยมาก
สวยกว่าตัวเก่าเยอะครับ
สวยมาก body ทรงคล้ายๆตัวเนสซี่เลย เหมือนไหม
คล้ายๆจริง body สองใกล้เคียงกับไอ้ Stradic นะ
อ๋อทรงใกล้เคียงสตาร์ดิกใช่
จริงอ่ะสองมันใกล้เคียงอ่ะ
นี่นะแนวตั้งหน่อยแนวตั้ง แนวตั้ง นี่ครับ โอ้ลื่น
ลื่นมากครับตอนนี้
ลื่นแท้
ลื่นครับ
ลื่นแท้ นี่นะครับ spool เขียนว่าอะไร Free Body
ใช่แล้ว
นะฮะ ตัวนี้เป็น HG นะฮะ หมุนไปกลับไปกลับฟังเสียง เบรกขอฟังเสียงเบรกหน่อย ชัดเจนบอกเลยว่าชัดเจน
ใช่ครับ
ลองหมุนให้ดูหน่อยครับคุณไม้
โอ้ยังเลื่อนครับยังเลื่อนมากครับ
อ๋ออย่างลื่นเลย
เลื่อนครับนิ่งด้วยครับ
HG คือรอบ 6.2 นะครับ
ครับใช่แล้วครับ
ขอเปิดฝาหน่อย หลายคนคแล้วคิดไปแล้วเราพลาด ถามเราเยอะมาก ฝาเป็นยังไงนะฮะ ตอนแรกนึกว่าฝาเหมือนไดว่าแต่จริงๆอันนี้เป็นของชิมาโน่นะ
ใช่ครับ
ฮะฝาตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวนะมันไม่โฟกัส นี่ครับ ฝาเบรกนะครับบางมาก แกนเป็นไง อันนี้เบรกผ้าเบรกอยู่ข้างใน นะฮะ spool กระเดื่องเสียง กระเดื่องเป็น เหมือนทรงลายปีกนกเนาะใช่ไหม
ใช่แล้วเรือมันจะแท้กับตอนเนี้ย
spool อลูนะฮะ มีตัวล็อกสายให้นะครับ spool เบามากไหม
เราวิวครับ
spool เบามากเลย มาดูแกนครับ ตัวนี้คือเฟืองที่ทำให้เกิด
คลิกเสียง
เสียงคลิกเสียงนะฮะ ตัวนี้นะ แกนเป็นไงก็ถือว่ากลางๆนะ
ใช่ดูโอเคครับ
ถือว่าไม่ได้จะว่าใหญ่มากก็ไม่ใช่นะฮะ กลางๆถามว่ากันน้ำไหม
กันน้อยหนึ่งครับ
กันนิดเดียวนะฮะกันนิดเดียวนะ กันเมฆกันได้ไม่เยอะนะตัวฝานี่เขาไม่มีตัว
ซีน
ซีลยางให้นะครับ ตัวนี้ไม่มีซีลยางให้นะฮะ
แต่น้ำจืดไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ
ฝนตกไม่เป็นไรแต่ไม่ใช่เอาไปแช่น้ำนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
ตัวนี้ 2005 HG นะ เสียงแมปเสียงถือว่าเสียงใสเลย
ใช่ครับ
เนาะ และตัวคลิกเสียงก็เล็กไม่ใช่เป็นระบบสปริงละ
ใช่เลยครับ
เมื่อก่อนนี่จะเป็นสปริงขดๆไงสปริงเหมือนสปริงปากกาไม้
เออถ้าเป็นใช่ไหมนะไม่ใช่สปริงน่าจะเป็นอีกอย่างหนึง
แต่นี่จะเป็นสปริงขดหนอน
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เป็นสปริงแล้วมันเป็น
เขาเรียกอะไรสปริง เป็นเหล็กดีดอ่ะ
นี่เป็นเหล็กแล้วนะแล้วก็มันกระแทกกับไอ้ตัวตรงกลางอะ
กระแทกกับเฟืองพลาสติกเมื่อกี้
สปริงมันจะไม่มีแล้ว
สปริงจะไม่มีละอ่ะเรามาดูเมื่อกี้เบอร์
เออ
2005 HG มันต่างกันตรงแค่
รอบ
นี่นะรอบต่างกันแค่รอบเดี๋ยวเรามาดูสเปคกันตรงนี้นะครับ
ใช่
สเปคตัวนี้ก็ได้นะ
อืมได้หมดครับ
มาดูใกล้ๆกันเอาลอกออกก่อน มาดูตรงนี้นะครับ เบอร์ 2005 นะครับ รอบธรรมดาจะอยู่ที่รอบ 5.0 แรงดึงของรอกแรงเบรกนะครับ4กิโลหรือว่า9ปอนด์นะคะน้ำหนักรอกอยู่ที่250กรัมลูกปืน3+1หมุนเก็บสาย1รอบอยู่ที่73เซน Nexave รุ่น 2005 นะครับ นี่ถ้าจุสายถ้าหน้าตัดอ้าวเขาบอกว่าเป็นอะไรไนลอนโมโน 2.5 ใส่ได้ถึง150เมตรถ้าหน้าตัด 0.25 ใส่ได้160เมตรถ้าสาย8ปอนด์8ปอนด์ใส่ได้140เมตรนะครับนั่นคือรอก Nexave เบอร์ 2005 ต่อมามาดู Nexave เบอร์ 2005 HG 2005 HG นะครับรอบเป็น 6.2 แรงเบรกอยู่ที่4กิโลน้ำหนัก250กรัมเท่ากันนะฮะลูกปืน
อืมเหมือนกันครับ
3+1ต่างกันแค่รอบต่างกันแค่รอบ
ใช่แล้ว
spool เหมือนกันนะครับอ่ะตามมาด้วย Nexave เบอร์
สามพัน
3,000 เอา C 3000 ตัวนู้นก่อน
ก็น่าจะได้ครับเหมือนกันนะสอง
เหมือนกัน ไม่อะไรเอา C
ต่างกันรอบมาได้
3000 ความแตกต่างของ C 2500ไม่ใช่ C 2500 2005 กับ
สองพัน
3,000 นะฮะต่างกัน 1 เรื่องของน็อบ 2 เรื่องของ spool
โอ้ครับ
spool จะมีความลึกลงมานะครับ spool ลึกลงมาน้ำหนัก
ห่างกัน5 กรัม
เพิ่มขึ้นมา 5 กรัม ต่างกันแค่ 5 กรัมนะฮะตัวนี้เสียงเบรกด้านในเหมือนกันหมดทุกสิ่งอย่าง นี่แขน เป็นตัวทีลื่น
ใช่ครับ
ทรงเป็นไง
ฟังได้ครับเหมือนกันครับ
2,500 กับ 3,000 จะบอกว่าต่างกันแค่ตัว spool
สปูครับนอบครับ
นะครับ spool knob แค่นั้นด้านในทุกอย่างเหมือนกันหมด
อ่า ยกเว้นเบรกของเบอร์3,000จะแรงขึ้นครับหนักขึ้นเยอะครับ
เบรก 3,000 เบรกเบอร์ 3,000 จะอยู่ที่ 9 กิโลนะฮะ
ใช่เลยครับ
ตัวนี้ตรงขาเป็น Made in Malaysia นำเข้าโดยบริษัทมอกโกลี่นะฮะ นะตัวนี้มาดูในเรื่องของ นี่สเปคข้างกล่อง เบอร์ 3,000 กับ 3,000 HG นะครับ 3,000 กับ 3,000 HG Nexave เบอร์ C 3000 นะฮะ รอบ 5.0 แรงเบรกอยู่ที่ 9 กิโล น้ำหนัก 255 กรัม ลูกปืน 3+1 หมุนเก็บสาย 1 รอบ 73 เซน แต่ถ้าเป็นเบอร์ C 3000 HG หมุน 1 รอบเก็บสายได้ถึง 91 เซนนะ ลูกปืนเท่ากันนะฮะ ลูกปืนเท่ากัน น้ำหนักเท่ากัน น้ำหนักเท่ากันก็คือ 255 กรัมนะฮะ แรงเบรกเท่ากัน ต่างกันแค่รอบ รอบก็จะอยู่ที่นี่ครับ 6.2 อ่ะ มาดูในเรื่องการจุสาย การจุสายเท่ากันนะฮะ อ่ะ เรามาดูนี่เรื่องการจุสายครับ ถ้าไนลอนโมโน PE 3นะ ต้องบอกว่า PE 3ใส่ได้ 150 เมตร
ไม่ใช่ PE ครับ
อ๋อไม่ใช่ PE ใช่ไหม
ใส่ไนลอนครับใส่เอ็นครับ
สายอ๋อไนลอนคือสาย
ใส่เอ็นครับ
N สาย N นี่เขาบอกว่า 8 ปอนด์ 170 เมตร
เอามันเป็นอันนี้เป็นเบอร์ของสายครับเบอร์มันญี่ปุ่นอ่ะ
เบ อร์ญี่ปุ่นอ๋อใช่ใช่
ก็จะบอกเป็น เบอร์ 1เบอร์ 1.5 เบอร์2
แหมแล้วเมื่อกี้ก็ไม่ทักก่อนเลย
ครับ แล้วก็อันนั้นคือเป็ดปองกับเป็ดปองครับแล้วก็นั่นก็เป็นหน้าตาเฉย
หน้าตัดก็คือหน้าตัด 0.25 ก็คือไนลอนโมโนก็คือสาย N
ๆครับ สายเอ็นหมดเลยครับ
จะ N หรือว่าสายฟูโลก็ได้ เอาดูหน้าตัดนี้ดีกว่า
อืม ใช่ครับ
นะ หน้าตัดก็คือขนาดของหน้าตัดสายอ่ะ 0.25 ใส่ได้ถึง 210 เมตรนะฮะ อันนี้แต่อันนี้บอกว่าถ้า 8 ปอนด์ 8 ปอนด์ก็ต้องหน้าตัดแค่นี้นะ ใช่ไหม
อืมในคนละหน้าตาครับ
8 ปอนด์ก็ 170 เมตร
170 เมตรใช่
นะครับ C 3000 C 3000 HG นะครับ
HG HG
HG
ใช่ไม่ใช่ XG เนี่ย
H H
H ใช่
คนไทยจะบอกว่า H H H อีหยังวะ <laughs> HG นะฮะ นะ C 3000 แล้วก็ C 3000 HG ทั้งหมดก็นี่แหละตามนี้ อ่ะ มาดูนี่ในเรื่องของราคา เราก็จะบอกว่า Nexave เบอร์ 2005 ราคา
ครับ 2,500 HG ครับ
ฮะ
ราคาเท่า2,500กับ2,500 HG ราคาเท่ากันครับ
อ๋อสองตัวนี้ HG กับ 2005 นี่ ราคาเท่ากัน ราคาก็จะอยู่ที่ 1,390 บาท
ครับ
นะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัว C 3000 C 3000 เท่ากันไหม
เท่ากันครับ
C 3000 ก็เท่ากัน ราคาอยู่ที่ 1,450 บาทนะครับ กับเบอร์ 3,000 ทั้งรอบปกติแล้วก็รอบสูง ต้องบอกรอบปกติกับรอบสูงนะฮะ สนใจจะสั่งซื้อก็ inbox เข้ามาสอบถามกันได้ สั่งซื้อเข้ามาได้ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ สินค้ามาเยอะไหม
ก็
ช่วงหลังต้องบอกนะว่ามาเยอะไม่เยีอะ
ก็ม
เพราะว่า
ก็มากลางๆครับไม่ได้เยอะแต่ไม่ได้น้อย
มากลางๆไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้น้อย ตัวเนี้ยมันสลับแขนได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ
ใช่ครับ
ที่เห็นอยู่อ่ะ เดี๋ยวจะเข้าใจว่ามันหมุนซ้ายอย่างเดียวไม่ใช่นะครับ พอดีมี มีสอบถามมาหลายท่านที่เป็นมือใหม่เข้ามานะ
ครับ
ตัวเนี้ยถ้าจะสลับสายก็ทำยังไงคุณไม้สาธิตให้ดู
ก็ม้วนออกครับ
ปิดท้าย อ่ะหมุนออก
ถ้าเป็นล็อก spinning คือเปลี่ยนได้หมดครับแค่ล็อกเบที่เปลี่ยนไม่ได้ครับ
เพราะบางคนเขาจะคิดว่าที่เราใส่แขนมาอย่างเงี้ยทำไมได้หมุนซ้ายใส่หมุนขวาไม่ได้เหรอเราก็บอกว่า
ใช่ ใช่ ใส่ได้ครับ
อ๋อเปลี่ยนได้เราต้องหมุนตัวนี้ออกก่อนนะฮะแล้วก็
ใช่ spinning เปลี่ยนได้หมดครับ
ชักออกมานี่ครับ
แล้วก็เสียบเหมือนเดิมครับ
ชักออกแล้วก็เสียบ
แล้วก็ม้วนเข้าไปเหมือนเดิมครับ
อ่ะแกนเสียบกี่เหลี่ยมเดี๋ยวโดนถามอีกอะ
สี่เหลี่ยมครับ
สี่เหลี่ยมนะฮะ
ครับผม
สี่เหลี่ยม
ได้ครับ
ตามนี้นะ 1,390 บาทกับเบอร์ 2,500 1,450 บาทกับ C3000 ไปละ แค่นี้แหละกับ Shimano อะไรรุ่นอะไร
Nexave ครับ
Nexave นะ พูดยากจริงเลยรุ่นนี้
ไม่อยากครับ
ไปแล้วครับขอบคุณครับที่รับชมและติดตามครับ